มายแอนนัท
ไหวพ่อปู่สิจะรู้
พ่อปู่บันนี่
ว่าไง
อืมถามอะไรตอบได้ใช่ไหมเนี่ย
ตอบได้
อืมตอบได้แล้ววันนี้เรามาทำอะไรอะพ่อปู่
วันนี้เรา เอ๊ะพ่อปู่หาย
เอ้าพ่อจะถามหน่อยพ่อปู่หายเฉย
นั่นนะดิพ่อปู่หาย
เอ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้กันพอดีสิ
จริงๆ พ่อปู่ไม่รู้ไง บันนี่รู้ไงวันนี้
<laughs> อ๋อพ่อปู่ไม่รู้แต่บันนี่รู้
ใช่วันนี้เราเอา Cartoon Cat นะครับมาฝึก
อืม
วันนี้ Cartoon Cat ของเรานะครับจะมาทำการฝึกสู้กับคู่ต่อสู้ก่อนอื่นเลยเราไปออกไปดูสนามกันดีกว่า
โห รอบนี้กระตูเอ้ยพ่อปู่มาอีกแล้วเหรอ
ประตูจงเปิด อ้าวพ่อปู่หายอีกแล้วอ่ะ ให้ตายเถอะพ่อปู่เนี่ย
พ่อปู่มาเปิดประตูให้
โอ้ดูสนามสิวันนี้เรานะครับจะทำการฝึก Cartoon Cat ในสนามแห่งนี้นั่นเองโอ้ยก่อนอื่นเลยใครใจดีกดไลค์กันเข้ามาก่อนเลยครับแล้วคราวนี้นะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเอ๊ะ
เอ้ยใช่แล้วบันนี่ว่าแต่เราก็มาถึงสนามกันนานแล้วนะไม่เห็นมี Cartoon Cat เลยอะ
โอ้โห Cartoon Cat ของเรานะครับรออยู่ฝั่ง Blue Bulls กระทิงสีน้ำเงินนั่นเองนะครับโอ้โหตอนนี้นั่นไงเขาออกมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
โห
อืมพ่อปู่ไม่อยู่แล้วครับประตูเปิดเองตอนนี้
โอ้โหแค่เราไปอยู่ใกล้ๆก็เปิดแล้วนะเนี่ย
อืมนั่นไง ใช่ Cartoon Cat ของเรามาแล้วนะครับนั่นไงวิ่งออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วชายเกิล
เอ้ย Cartoon Cat น่าจะพร้อมแล้วแน่เลย
ใช่โอ้โห
โอ้อ้าว
อ้าวไปไหนไปไหน
จะปีนไปไหนเนี่ยเจ้าการ์ตูนแคท
นั่นนายเขากำลังโชว์ศักยภาพความแข็งแกร่งของเขานะครับให้กับศัตรูเห็นว่าโอ้โหตอนนี้นะครับเขาอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับประกาศศักดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูคู่ต่อสู้ของ Cartoon Cat กันดีกว่าครับโอ้โหว่าแต่คู่ต่อสู้ของ Cartoon Cat จะเป็นตัวอะไรครับใน stage แรกของเราเนี่ย
เราอยู่สนามทรายๆแบบนี้บันนี่จะว่าจะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะครับ
หรือว่าจะเป็นพวกที่อยู่ในทะเลทราย
นั่นนะดิเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้ชายเกิลไหนหันไปดูสิเฮ้ยแต่ว่าฝั่ง
เฮ้ย
Cartoon Cat เนี่ยอยู่ฝั่งกระทิงสีน้ำเงินใช่ไหมโอ้ยคู่ต่อสู้ของเขาอยู่ฝั่ง
ใช่ใช่ใช่
Red Rhino นั่นก็คือ
แรดสีแดง
โอ้ยตอนนี้นะครับคู่ต่อสู้ของเขาได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโว้
โอ
นั่นก็คือ Spider Queen นะครับแมงมุมราชินีโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับไม่รู้ว่า
้
Cartoon Cat ของเราจะสู้ได้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเราไปดูการต่อสู้กันเลยดีกว่าโอเคนะครับตอนนี้ศึกการต่อสู้ของเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับดูซิใครจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนไปแล้วครับโอ้ย Cartoon Cat มาเปิดแล้ว
โอ้ยแมงมุมปล่อยลูกมาด้วยอะบันนี่
โอ้โหแมงมุมเริ่มการทำการปล่อยลูกแล้วนะครับอ้าว Cartoon Cat เราไปไหนนะครับ
นี่ Cartoon Cat มันกำลังเดินอยู่อย่างช้าๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับนานปีแล้วครับโอ้ย้
เฮ ย
เอาแล้วครับจัดการลูกแมงมุมไปหนึ่งครับตบไปสองครับยังไงครับโอ้ยลูกแมงมุมก็สู้
โอ้โห โอ้ยมันเริ่มจัดการที่ลูกแมงมุมก่อน
Cartoon Cat ไม่ได้ครับอือหือ นั่นไงครับเอาแล้วครับโอ้โหหวดครับหวดครับ
เฮ้ย โอ้โอ้ยเอาหัวต่อยด้วย
หวดครับ หวดครับ หวดครับอีกทีนึงโอ้โหแมงมุมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แมงมุมแมงมุมจะตายแล้วบันนี่ โอ
สุดยอดมากเลยนะครับ
้
Queen Spider ไม่สามารถ้โอ้
โอ โอ้ย
โอ
แมงมุมมันยังพย้ศอยู่เมื่อกี้
ย นั่นนะสิครับโอ้โห Spider Queen ไม่สามารถสู้ Cartoon Cat ของเราได้นะครับใน stage แรก Cartoon Cat เลือดลดไปแค่หกร้อยเอง
โหยทั้งทั้งที่แมงมุมมีเลือดเยอะกว่าตั้งเยอะแต่ว่าจัดการได้นะเนี่ย
โอ้ ย นั่นนะสิครับโอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิวัฒนาการ Cartoon Cat ใน stage แรกกันดีกว่า โอ้โหวิวัฒนาการขั้นแรก Cartoon Cat ท้องเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหอ้วนเลยอ่ะโอ้โห
อือสงสัยมันกินลูกแมงมุมเลยนะครับเมื่อกี้ว่าแต่ศพแมงมุมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ให้ตายเถอะ
บันนี่เคลียร์พื้นที่ด่วน
นี่เคลียร์พื้นที่นะครับชายเกิลก็ใช้แต่บันนี่ตลอดนะครับไม่เคยออกแรงด้วยตัวเองเลย
ฉันมีบันนี่อยู่ฉันก็ต้องใช้บันนี่สิ
ให้ตายเถอะ
เอ้ยอุ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเอ้ย
ยังไงเนี่ย ทนมานานแล้วนะ
เฮ้ย ไม่นะไม่นะไม่นะ
ทนมานานแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
ทนมานานแล้วนะ ทนมานานแล้วนะ
เฮ้ย Cartoon Cat จัดการบันนี่ให้หน่อยสิ
ทนมานานแล้วนะอุ้ยว่าแต่คู่ต่อสู้
โอ้ย
Cartoon Cat เป็นตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยรอบนี้ฉันว่ามันต้องดูโหดกว่าแมงมุมแน่เลยอะบันนี่
เฮ้ยโทษว่าแมงมุมมันต้องเป็นอะไรอะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้อะ
ว้า
ว้า
ว
วนี่มันหนอนทะเลทรายปะเนี่ย
นี่มัน ใช่นี่มัน Giant Worm นี่โอ้ย
เฮ้ ยหนอนทะเลทรายยักษ์โอ
โอ้ยตอนนี้นะครั้บโอ้ยคู่ต่อสู้ของ Cartoon Cat ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ของ Cartoon Cat กันเลยดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับดูซิว่าใครจะทำการเปิดก่อนนะครับเปิดก่อนได้เปรียบครับโอ้ยเจ้าหนอนเปิดก่อนหรือเปล่าครับ นั่นไง
โหยมันเริ่มคำรามแล้วมันพยายามจะปล่อยอะไรออกมาด้วยอะเฮ้ย Cartoon Cat วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหอยู่นี่ไง
โอ้โหคำรามนะครับโอ้โห Cartoon Cat ของเรา เอาไหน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 โอ้ยบันนี่ไม่เห็นโอ้ย Cartoon Cat เปิดก่อนแล้วค้รับนั่นไงเจ้าหนอน
โอ โหย Cartoon Cat ตัวเล็กมากเลยตอนอยู่กับเจ้าหนอนเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหยังไงครับเจ้าหนอนแพ้พ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยมุดดินหนี
เจ้าหนอน มุดกลับลงทรายไปแล้ว
โอ้ยมุดดินหนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ย
โอ้
Cartoon Cat อ้วนของเรานะครับชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหยิ้มแฉ่งเชียวไม่ทราบว่า
โหยมันต่อสู้กันไวมากเลยอะ
ใช่ไม่ทราบว่าคือขอสัมภาษณ์หน่อยครับ Cartoon Cat การต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับอ๋อผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับรู้สึกว่ามันอ่อนนะเนาะ
อ่อนมากเลย Cartoon Cat ต่อยไม่กี่ทีก็ตายแล้วว่ะสุดยอดไปเลย Cartoon Cat
สุดยอดมากเลยครับ Cartoon Cat โอ้โหตอนนี้ Cartoon Cat กลายร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอื
โหยบันนี่ดูกล้ามอกเขาสิใหญ่มากเลย
อ โอ้โห สุดยอดมากครับ Cartoon Cat ไม่ทราบว่า Cartoon Cat เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะอืม ว่าไง Cartoon Cat อยู่แล้วอะครับ
โหหลังจากเขาผ่านการฝึกจนพัฒนาหน้าเขาก็เริ่มขยับได้แล้วว่ะบันนี่
เฮ้ยว่าแต่คู่ต่อสู้ Cartoon Cat เนี่ยเป็นตัวอะไรกันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
งั้นเดี๋ยวเรารอดูคู่ต่อสู้
โอ้ย
Cartoon Cat ออกมาเลยดีกว่า ว้า
โอ
ว้ คู่ต่อสู้ Cartoon Cat ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็คือฮาเวนนะครับนั่นก็คือสฟิงค์ในร่างมนุษย์ทราย
โหยมันออกมาในสนามฝึกทะเลทรายแบบนี้นี่เอง ทุกทีฉันไม่เคยเห็นมันออกมาเลยอะ
โอ้ยฉันก็เคยเห็นนะชายเกิล
อ๋อเหรอ โห ตัวมันประกอบขึ้นมาจากทรายบนพื้นนี้ปะเนี่ยบันนี่
อาจจะเป็นไปได้นะครับไม่รู้มันเอาทรายมาจากไหนนะโอ้โหคลุกกลุ่นเชียวนะครับโอ้โหดูสิผงทรายเนี่ยบินรอบตัวมันฝั่ง Cartoon Cat เขาจะสะทกสะท้านกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้หรือเปล่าครับเป็นยังไงบ้างครับตรง Cartoon Cartoon Cat อ่าผมคิดว่า เรื่องเนี้ยไม่ขนามือผมหรอกดูหน้าอกผมก่อนอ่าดูสิอกผายไหล่ผึ่งนมตึงหน้าตั้งเลยนะครับตอนนี้ Cartoon Cat ของเรา
ฉันว่า Cartoon Cat ดูน่าจะพร้อมแล้วนะบันนี่ ดูยืนผึ่งขนาดเนี้ย
ใช่ ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วก็ให้มันสู้กันเลยดีกว่าต่อไปนี้นะครับการต่อสู้ระหว่าง Cartoon Cat และก็สฟิงค์มนุษย์ทรายได้เริ่มขึ้นแล้วโอ้ย Cartoon Cat เปิด
โอ้ย Cartoon Cat วิ่งเข้าหาแล้ว
ก่อนได้เปรียบครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับนั่นไงโอ้ยเอาแล้วครับโอ้ยโอ้ยมนุษย์ทรายหวดครับ
โอ้ โอ้ย หมัดของมนุษย์ทรายแรงมากอะ
โอ้โห้
โอ ย
Cartoon Cat เลือดเหลือเท่าไหร่ครับโอ้ยเลือดเหลือเจ็ดพันแล้วครับ
โอ้ยมนุษย์ทรายเลือดลดไปเกือบครึ่งแล้วบันนี่
โอ้โหมนุษย์ทรายอุ้ยอุ้ยเขาคำคำรามคำรามอุ้ยชาร์จพลัง
โอ้ โอ้ย มันพยายามจะปล่อย
ปล่อยอะไรปล่อยอะไรปล่อยอะไร
ปล่อยปล่อยอะไรออกมา เฮ้
ย่า
ย นี่ไง
โอ้โห Cartoon Cat ของเราบอกไม่สะทกสะท้านนะครับเอาหัวฟาดอย่างเดียวครับนี่นี่ไงล่ะ
โห
นี่นี่กระทืบ Cartoon Cat
หมัดของมนุษย์ทรายมันรุนแรงมากอะบันนี่
รุนแรงก็สู้
โอ
Cartoon Cat ไม่ได้หรอ้กนานนายหกล้มเลย
โอ้ยโอ้ยเซ เซ
สะดุดสะดุด
เมา เมาแล้ว
ไม่ไม่ใช่ครับเขาสะดุดเม็ดทรายครับเขาสะดุดเม็ดทราย
เอ้ย แล้วก็หายไปเลยอะ
ให้ตายเถอะเนี่ยบอกแล้วก้อนเนี้ยเม็ดทรายตรงเนี้ยให้เช็ดออก
เฮ้ย
เดินสะดุดนิดเดียวล้มเลยไง
เฮ้ย แต่บันนี่ เลือดของ Cartoon Cat เฮ้ย
Cartoon Cat ทำไมเลือดเต็มอ่ะเมื่อกี้เลือดมันลดอยู่แล้วอยู่ๆก็เลือดก็เต็มอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย นั่นสิมันชาร์จพลังเหรอเนี่ย
สง สงสัย Cartoon Cat กำลังจะวิวัฒนาการตัวเองอีกแล้วว้าว
โห
โอ้ยตอนนี้นะครับ Cartoon Cat ของเรากลายร่างเป็น Cartoon Cat นักกล้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยดูไหล่ของเขาสิครับ
โอ้ ใช
ดูกล้ามห่น้าท้องดูกล้ามหน้าอกสิโอ้ยมาดูกล้ามหลังนี่ชายเกิล
โอ้โห
โอ้โหเข้ามาดูใกล้ๆสิ Cartoon Cat เนี่ยโอ้โหกล้ามหลังเขาแบบพังอาจมากตอนนี้
กล้ามเยอะไปหมดเลยอะโอ
โอ้โหก็ว่าทำไมก้ล้ามถึงใหญ่ขนาดนี้ก็สู้กับมนุษย์ทรายไงเมื่อกี้
โหยจริงด้วย
หุยว่าแต่รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายในการต่อสู้แล้วนะครับเราไม่รู้ว่า Cartoon Cat เนี่ยหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเขาจะกลายร่างเป็นแบบไหนนะครับอือหือ
นั่นสิบันนี่
เฮ้ยชายเกิลใช่ว่าเราไปประจำตำแหน่งดีกว่าเดี๋ยวคู่ต่อสู้
เฮ้ย
Cartoon Cat ก็จะมาแล้ว
โอเค
ตอนนี้คู่ต่อสู้ Cartoon Cat ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โว้ วนี่มันอะไรกันเนี่ย ใหญ่มากเลยบัน้นี่
โอ ยมนุษย์ทรายตัวยักษ์นะครับ Heaven Heavy นะครับอื
โห
หัวสฟิงค์ตัวใหญ่มาก
โอ้ยอย่างนี้ Cartoon Cat จะสู้ได้ไหมเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้ยฮูโนนะครับใครจะไปรู้นะครับถ้าอย่างนั้นเราก็ให้ศึกครั้งนี้ต่อสู้กันเลยดีกว่าไปแล้ว Cartoon Cat เปิดก่อนอีกแล้วครับ
เฮ้ย Cartoon Cat เปิดก่อนเหมือนเดิมทำไมมนุษย์ทรายนิ่งจังเลยอะ
โอ้ย โอ้ย Cartoon Cat เข้าไปตีก้นครับตีก้นครับเพี้ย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 
<laughs> เฮ้ยมนุษย์ทรายมันพ่นไฟออกมา
Cartoon Cat ของเรายังนิ่งอยู่ครับ
Cartoon Cat ทำไมเราพยายามไปตีตูดอะตอนนี้นี่ไงบันนี่ที่ฉันบอกว่ามนุษย์ทรายมันพ่นไฟออกมาอุ้ยฉันว่า
นี่ไง โอ้ย
Cartoon Cat ของเรามันตีไม่ถึงหรือเปล่าน่ะ
โอ้ยตอนนี้มนุษย์ทรายอยู่ข้างบนพื้นดินเรียบร้อยแล้วนะครับอื
โอ
ม
้
Cartoon Cat ยังไงครับปีนครับปีนครับ
Cartoon Cat ไปไหนแล้วเฮ้ยไง
อุ้ยตบแล้วครับโอ้โหย
โอ้ยมนุษย์ทรายก็ปล่อยอะไรออกมาตลอดเลย
โอ้ย Cartoon Cat โดน damage เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เลือดเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ
โอ้ยในขณะที่มนุษย์ทรายยังไม่ลดเลยนะโอ้ยบันนี่ดูสิตอนนี้ Cartoon Cat มันพยายามจะปีนขึ้นไปหาตัวมนุษย์ทรายอะ
ยังไงครับยังไงครับ โอ้โหมันจะปีนเข้าที่ก้นมนุษย์ทรายครับ
โอ้
โอ้ยมนุษย์
นี่คือหลักการต่อสู้ของ Cartoon Cat เหรอเนี่ย
นั่นไงมนุษย์ทรายโอ้ยปล่อยไฟออกมาแล้วโอ้ยตัวเล็กออกมาด้วยใจเข้ามันปล่อยลูกออกมา
เฮ้ยจริงด้วย โอ้ยปล่อยลูกสมุน
โอ้ยยังไงครับคราวนี้ เจอโอ้ยไปหวดกับตัวเล็กแล้วครับตอนนี้
โอ้ย ตัวเล็กมาจัดการออกลงแทนแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ย
เอาแล้วครับ
โอ้โหศึกรอบสุดท้ายนี่มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน
น่ากลัวมากๆเลยครับศึกครั้งนี้
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่โจมตีด้วย
เอ
โอ้ยให้ตายเถอะ Cartoon Cat เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย
้ย ตอนนี้เป็นสองลุมหนึ่งไปแล้วบันนี่
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ย
อ้าวไอตัวเล็กตายครับตัวเล็กตายไหมตายไหม
ตายหรือเปล่าเฮ้ยยังยังยังโอ้ย
โอ้ยังยังไม่ตายโอ้โห Cartoon Cat เรา
โดนตบหัวเลยอะ
โอ้ย
ตบเข้าบ้องหู Cartoon Cat
นานไงโอ้โห เอาแล้วครับ Cartoon Cat กำลังจะไปจัดการตัวใหญ่ต่อครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเล็กตายไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยตอนนี้ Cartoon Cat ครับเข้าไปแล้วครับโอ
เฮ้ยมนุษย์ทรายมันพ่นอะไรออกมาเนี่ยโอ้
้ยโจมตีครับอืม ยังไงครับโอ้โหยังไงครับ Cartoon Cat ของเรา โอ้โหสุดยอดมากครับตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะโจมตีคู่ต่อสู้อย่างหนักหน่วงอยู่ โดนไหมครับโดนบ้างไหมครับ
โอ้ยบันนี่ฉันว่ามันไม่โดนเลยนะเนี่ย
โอ้ย Cartoon Cat กระโดดครับ
โอ้ยเลือดมนุษย์ทรายตอนนี้เหลือหกพันบันนี่
โอ้โหเราแบบโอ้โหหาดูยากมากนะครับตอนนี้หาดูการลดของเลือดของมนุษย์ทรายยากมากครับตอนนี้เพราะ
เฮ้ยพอ Cartoon Cat โจมตีไม่ได้เลยนะเนี่ย
Cartoon Cat เรา นั่นนะสิโอ้ยได้ไหมได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมนุษย์ทรายจะโจมตีอีกแล้วโอ้ย
โอ้ยยังไงครับโอ้ย Cartoon Cat ของเรานั่นไงเข้าไปแล้วโจมตีวิมนุษย์ทรายย่อตัวครับมนุษย์ทรายเริ่มย่อตัวตัวเองครับมนุษย์ทรายบอกว่าเฮ้ยเริ่มรำคาญแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
Cartoon Cat ทำไมสู้ฉันไม่ได้สักทีเนี่ย เจอกันสักหน่อยไหมสักตั้งไหมมนุษย์ทรายเริ่มย่อตัวแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เริ่มสูสีสูสี
นั่นไง นั่นไง โอ้ย Cartoon Cat สู้ได้ครับตอนนี้อุ้ยมนุษย์ทรายจะย่อตัวเล็กตัวเองทำไมเนี่ย
โอ้ยเลือดมนุษย์ทรายลดไวมาก
มันจะย่อตัวตัวเองเล็กทำไมเนี่ยไม่เข้าใจนะครับโอ้โหสงสัยก็รำคาญ
โอ้
Cartoon Cat สู้ไม่ได้สักทีอ้าวตายแล้วครับเรียบร้อย
อ้าว อ้าว
Cartoon Cat ของเราเป็นผู้ชนะนั่นเอง นี่เป็นเพราะว่ามนุษย์ทรายอ่อนให้นะครับไม่ใช่
โอ้ย
Cartoon Cat ชนะด้วยตัวเองนะหื
โอ้ยตอนนี้ Cartoon Cat กำลังไปประกาศศักดาอยู่นะบันนี่
ประกาศยังไงครับ
เนี่ยมันกำลังจะเดินไปประกาศศักดากายร่างเป็น level up เก้าเก้าเก้า
โอ้โหกลายร่างไปเลเวลเก้าเก้าเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอื
โอ้
โอ้โหลงมาโชว์ตัวแล้วครับโอ้โห
อุ้ยกระโดดลงมาแล้ว
Cartoon Cat นักกล้ามครับโอ้โหดูโอ้โห
โอ้ โหโชว์แผ่นหลังให้ดูด้วย
ดูปีกข้างหลังสิโอ้โหใหญ่มากนะครับโอ้โหแล้วดูโอ้ย
โอ้ หุย
กรามเขาครับกรามเขาอือ
โหกรามเขาใหญ่มากบันนี่
นี่ไงล่ะโอ้ย Cartoon Cat ของเรานั่นไงชายเกิลโอ้ยเข้าไปใกล้ได้ยังไง้เนี่ย
โอ้ยดูสิ ว้าย โอ ยไม่น่าเลยใช้เก้าเนี่ย
อืม
สามสองหนึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการต่อสู้ของ Cartoon Cat โอ้ยตอนนี้กลายเป็นเลเวลเก้าเก้าเก้านะครับเป็น
ใช
Cartoon Cat นักกล้ามนั่นเอง
่ อืม
โอ้ยสำหรับวันนี้นะบันนี่ชายเกิลขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นใครใจดีนะครับกดไลค์กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายบายทุกคน